สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ยังคงเป็นเทปพิเศษค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่จีนนะคะ ไปที่วัดฝ่าเหมินค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอฝูเฟิงมณฑลซานซีนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ เนื่องจากว่ามีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าศากยมุนี ส่วนข้อนิ้วพระหัตถ์ตั้งประดิษฐานอยู่หนึ่งเดียวของประเทศจีนค่ะ วัดฝ่าเหมินเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า 1,700 ปี ในขณะที่พุทธศาสนาเผยแพร่เข้าสู่ประเทศจีน หลังจากพระศรีสักยมุนีไปสู่นิพพานแล้ว พระบรมสารีริกธาตุถูกแบ่งออกเป็น 48,000 ชิ้น เก็บรักษาไว้ในเจดีย์ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก เจดีย์ในวัดฝ่าเหมินก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนข้อนิ้วพระหัตถ์ที่ล้ำค่า เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงที่วัดก็จะต้องซื้อบัตรผ่านประตูในราคา 120 หยวน ประมาณ 600 กว่าบาทค่ะ เข้ามาถึงจุดแรกก็จะได้พบกับความยิ่งใหญ่อลังการของวัด บริเวณด้านหน้านี้จะมีรูปเจ้าแม่กวนอิม ตั้งอยู่ลายล้อมไปด้วยละอองน้ำพุและดอกบัว ส่วนนี้เป็นฝูงช้างค่ะ เดินต่อเข้าไปอีกนิด นักท่องเที่ยวก็จะได้พบกับรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมอีกหลายปาง สูงประมาณ 3 เมตรตั้งอยู่ตลอดสองข้างทางเดิน จากจุดนี้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเลือกเดินชม หรือว่าจะนั่งรถไฟขบวนยาวที่มีให้บริการอยู่ก็ได้ ไปกับแค่ 30 หยวนประมาณ 150 บาทเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของวัดนี้ก็คือเจดีย์หลังเก่าภายในวัดฝ่าเหมินเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม 13 ชั้น โบราณสถานที่มีความเก่าแก่ และได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมมาแล้วถึง 3 ครั้ง ในขณะที่มีการสร้างเจดีย์องค์ใหม่ในสถานที่เดิมเมื่อปี 1987 ได้มีการค้นพบห้องใต้ดินที่ปิดไว้กว่า 1,000 ปี นับได้ว่าเป็นห้องใต้ดินที่อยู่ภายใต้เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุด และก็เคยค้นพบในประเทศจีน จากการศึกษาของนักโบราณคดี ปรากฏว่ามีพระบรมสารีริกธาตุข้อนิ้วพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้ารวมอยู่ด้วยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เลยทำให้วัดแห่งนี้ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ปัจจุบันที่วัดฝ่าเหมินได้มีการพัฒนาไปอย่างมาก มีการสร้างเจดีย์ขนาดใหญ่สูงถึง 148 เมตร รูปทรงฝ่ามือพนมค่ะ ซึ่งก็สร้างแล้วเสร็จให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมเมื่อปี 2009 ที่ผ่านมา สำหรับเจดีย์ฝ่ามือพนมนี้สื่อถึงประตูแห่งธรรมะ ประตูแห่งความยุติธรรม โดยภายในได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุส่วนข้อนิ้วพระหัตถ์มาประดิษฐานไว้ ภายในเจดีย์องค์ใหญ่ก็จะมีท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 องค์ ส่วนองค์กลางเป็นพระสังกัจจาย และข้างในเจดีย์จะมีพระโพธิสัตว์และพระบรมสารีริกธาตุให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้กันค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้ที่วัดฝ่าเหมินแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 4A นะคะ และก็รองรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหลายหมื่นคนต่อปีค่ะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะไปชมความยิ่งใหญ่ตระการตาของเจดีย์รูปทรงฝ่ามือพนม ก็ไปกันได้ที่มณฑลซานซีประเทศจีนนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ